หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 75 น้ำตาแห่งความสุขของท่านสุทัตตะ 10 วันต่อมา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองผ้าสังฆาติ ทรงบาท บริขาร แล้วเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ ทรงมุ่งสู่ทิศเหนือ ข้ามแม่น้ำคงคา ในระหว่างทางทรงแวะเยี่ยมวัดกุดาคาร จากนั้นจึงทรงจาริกสู่กรุงสาวัตถี ไม่ช้าฤดูฝนก็จะย่างกรายมาอีกครา พระองค์จึงเสด็จกลับไปยังวัดเชตวนาราม เพื่อเตรียมเข้าพรรษาประจำปี พระอานนท์ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พร้อมด้วยเหล่าภิกษุจำนวน300รูป ได้ตามเสด็จพระพุทธองค์ในคราวนี้ เมื่อคณะสงฆ์มาถึงกรุงสาวัตถี พระตถาคตเจ้าเสด็จตรงไปยังวัดเชตวัน เหล่าภิกษุและภิกษุณีที่วัดเชตวันได้มาประชุมรอคอยการเสด็จกลับมาของพระพุทธองค์ พวกท่านได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแคว้นมคธและรู้สึกโล่งใจที่ได้เห็นพระพุทธองค์ไม่ทรงได้รับอันตรายและมีพระพรานามัยดี ภิกษุณีเขมาก็มาปรากฏในที่ประชุมด้วย บัดนี้ท่านมีฐานะเป็นเจ้าอาวาสปกครองคณะภิกษุณีสงฆ์ พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ทันทีที่ทรงทราบการเสด็จนิวัตของพระพุทธองค์ พระราชาทูลถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในกรุงราชคฤห์ ทรงตั้งพระทัยสดับฟัง ขณะที่พระพุทธองค์ทรงเล่าทบทวนเรื่องราวทุกๆเรื่อง รวมทั้งเรื่องที่ทรงพบกับพระนางวิเทหิ พระคณิษฐาของพระเจ้าปเสนทิเอง พระพุทธองค์ทรงบอกพระราชาว่า ขณะที่ภายนอกนั้น พระนางดำรงอยู่ในความสงบ แต่ทรงทราบดีว่า ภายในจิตใจของพระนางเต็มไปด้วยความโศกาดูร พระราชาทูลพระพุทธองค์ว่า ได้ส่งผู้แทนไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อทูลขอให้พระเจ้าอชาตศัตรู พระราชนัดดาของพระองค์ ทรงอธิบายเรื่องการคุมขังพระเจ้าพิมพิสาร1 เดือนผ่านไป แต่ไม่มีคำตอบกลับมา พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงส่งพระราชสารไปอีกว่า ถ้าหากพระราชาองค์ใหม่แห่งแคว้นมคธ จะทรงเห็นเป็นเรื่องสำคัญ พระองค์อาจเสด็จมายังกรุงสาวัตถีเป็นการส่วนพระองค์ เพื่อทรงอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลพระพุทธองค์อีกว่า เมื่อแสดงการไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแคว้นมคธ พระองค์จึงทรงเรียกร้องให้คืนเขตแดนที่ทรงประทานให้แคว้นมคธเมื่อหลายปีก่อน เนื่องในพระราชพิธีอภิเษกสมรสของพระคณิษฐากับพระเจ้าพิมพิสาร เขตแดนนี้อยู่ติดกับกรุงพาราณสีในแคว้นกาสี วันแรกแห่งพรรษาการมาถึงแล้ว สำนักปฏิบัติธรรมและพระอารามทุกแห่งในเมืองนั้นเต็มไปด้วยภิกษุและภิกษุณีที่หลั่งไหลมาอย่างคราคร่ำ ทุกๆ10 วัน พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่เหล่าภิกษุและภิกษุณีณวัดเชตวัน การแสดงพระธรรมเทศนามักเริ่มหลังเพลาฉันเพลแล้ว ดังนั้นภิกษุและภิกษุณีผู้มาจากสำนักปฏิบัติที่อยู่ไกลจากวัดเชตวันมาก เมื่อถึงวันที่มีการแสดงพระธรรมเทศนา จะไม่ได้ออกบิณฑบาต เพื่อจะได้มาให้ทันเวลาแสดงพระธรรมเทศนา เหล่าคฤหัสถ์สาวกในกรุงสาวัตถี จึงช่วยกันจัดหาภัตตาหารมาถวาย ให้แก่บรรดาภิกษุและภิกษุณี ทันทีเมื่อท่านเหล่านั้นมาถึงวัด เพื่อให้มีเวลาเพียงพอในการฉันเพล และได้รับฟังพระธรรมเทศนา พระธรรมเทศนากันแรกที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในพรรษานั้น เป็นเรื่องความสุข ทรงกล่าวกับที่ประชุมสงฆ์ว่าความสุขเป็นของจริง สามารถรับรู้ได้ในท่ามกลางชีวิตประจำวัน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจว่าความสุขมิใช่เป็นผลของความปรารถนาที่จะบำรุงบำเรอเนื้อหนัง ความรู้สึกพอใจที่เกิดจากการเสพย่อมให้ภาพลวงตาของความสุข แต่ในความเป็นจริงนั้นมันเป็นต้นตอแห่งความทุกข์ เหมือนกับคนโรคเรื้อนที่ถูกบังคับให้ไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวกลางป่า เนื้อหนังของเขายับเยินเพราะความเจ็บปวดและคันทั้งวันทั้งคืน เป็นที่น่ารำคาญและน่าหงุดหงิดสุดที่จะทนทานได้ ดังนั้นเขาจึงขุดหลุมสุมกิ่งไม้แห้งและพวกขอนไม้เน่าเปื่อยใส่ในหลุมและก่อไฟในหลุม ให้ไฟเผาจนหลุมนั้นเต็มไปด้วยถ่านแดง แล้วเขาก็ยืนอยู่ที่ปากหลุม ยื่นตัวยื่นแขนออกไปเหนือปากหลุมเพื่อรับเอาความร้อนจากถ่านไฟที่กำลังลุกไหม้ เมื่อเขาทำเช่นนี้ทำให้บรรเทาอาการเจ็บคันได้มาก รู้สึกช่วยคลายทุกข์ได้ วันใดไม่มีโอกาสย่างแขนขาบนหลุมถ่านไฟนี้ เขารู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ประหลาดอัศจรรย์ยิ่งนักที่หลังจากนั้น อีก 2-3 ปีต่อมา โรคร้ายของเขาก็บรรเทาเบาบางลง และเขาก็สามารถหวนกลับมาใช้ชีวิตปกติในหมู่บ้าน วันหนึ่ง เขาได้เข้าไปในป่า เห็นกลุ่มคนโรคเรื้อนกำลังย่างแขนขาบนหลุมถ่านไฟอันร้อนแรงเหมือนกับที่เขาเคยทำมาก่อน เขารู้สึกเมตตาและสงสารคนพวกนั้นอย่างจับใจ หลุมถ่านไฟร้อนเหลือเกิน เมื่อเข้าไปใกล้เขาไม่สามารถทนได้ ถ้ามีใครมาฉุดดึงและบังคับให้เขาเข้าใกล้หลุมถ่านไฟ เพื่อย่างตัวเองบนถ่านไฟนั้น เขาก็จะขัดขวางอย่างสุดกำลัง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ครั้งหนึ่งเขาเห็นว่าเป็นความสุขสบาย แท้จริงแล้วกลับเป็นความทุกข์ทรมานของคนที่มีสุขภาพปกติ